ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่ห้องห้อง มันสิแอมห้องเดียว ห้องปูนห้องเดียว
ค่ะ
พากันเราพากันไปอยู่นั่นแต่ว่าปรากฏว่าคือมีเด็กน้อยนำ
อืม
แต่ว่าพ่อก็สูนอยู่ว่าเอาผู้ชายมานำน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พ่อว่าห้องนั้นมันจะเป็น สี่เด้
ห้องเป็นซี่เจเป็นซี่
เออ
ค่ะ
แต่ว่ามีเด็กน้อยนำไหม
น้อยเป็นหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์ไหม
แน่ศูนย์หนึ่งสี่
มันสิบ่แม่นอันหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์
สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์
ไปซั่นบ่ ก็บ่อยู่แล้วท่านแล้วมันก็ออกอายุพ่อเดี๋ยวหนึ่งก็ได้หกสี่
เนาะ เนาะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีแฟนคลับแฟนช่องเด้อพี่น้องค่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันได้เมื่อคืนนี่
แน่ฝันแล้ว
ฝัน
ฝัน
<laughs> มาท่านฝันตัวนี้
ฝันว่า มีคนมามักย้ายนี่ไหม
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าอยู่ห้องห้อง มันสิแอมห้องเดียว ห้องปูนห้องเดียว
ค่ะ
พากันเราพากันไปอยู่นั่น
อืม
แต่ว่าปรากฏว่าคือมีเด็กน้อยนำ แต่ว่าพ่อก็สูนอยู่ว่าเอาผู้ชายมานำน่ะ
อ๋อ ค่ะ
แต่พ่อว่าห้องนั้นมันจะเป็น สี่เด้
ห้องเป็นซี่เจเป็นซี่
เออ
ค่ะ
แต่ว่ามีเด็กน้อยนำไหม
น้อยเป็นหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์ไหม
แน่ศูนย์หนึ่งสี่
มันสิบ่แม่นอันหนึ่งศูนย์สี่หนึ่ง
ศูนย์
สี่ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์
ไปซั่นบ่ ก็บ่อยู่แล้วท่านแล้วมันก็ออกอายุพ่อเดี๋ยวหนึ่งก็ได้หกสี่
เนาะ เนาะ
เอาฝากไม่ให้พ่อ
คนทำก็ถามอยู่
โอ้ค่ะ
เพื่อเป็นคลิปนี้เด้อ
ถามเที่ยววันเที่ยวนั้นแม่เที่ยววันบ้านเที่ยวก้อนไหม
ค่ะ
ครับ
ก็ว่าหกสิบสามสี่หกสิบสี่พอว่าเนาะ
ค่ะ
มัน
ออกอายุเนาะครับเนาะ
อ่ามันก็พอดีเต็มหกสิบสี่ไหม
อืม ค่ะพ่อ
ออกเลยวันนี้
อืม
แล้วแม่เราก็สิประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองอยู่ว่างนี้
เพิ่นอายุส่ำนี้บ่
มานี้พ่อจุดธูปมือมือวันนั้นนั่นไหมมือวันผ่านไหม
จุดระบ่ถูก
จุดแล้วได้ได้ศูนย์หกสองแต่ว่าเลขงามนี่
จุดมือใดนี่ โอ
ศูนย์หกสอ้งนะ
ติ จุดเรียบร้อย
ศูนย์หกสอง
แม่น สองหกศูนย์ศูนย์หกสองไหม
เอา มันเลขผู้ใด
ตรงกันอยู่เหมือนบ่
ศูนย์หกสองสองหกศูนย์เลขไผนอ
แต่ว่ามันมันเข้ากับอายุแม่ไหม
โอ้เลขปติ๋วตัดลงหมด
หกสองไหม
บ่
อายุแม่นี่มันมีหกสองไหม
อายุแล้วหกสิบสองเลยบ่พ่อ
แม่น
โอ
แต่ว่าศูนย์หกสองแต่ว่ามันมาฝันเห็นว่าศูนย์นี่เล่านั่น
้ค่ะ คุณพ่อ
เมื่อคืนวานนี่มันผ่านบ่
ค่ะ
นั่นล่ะ มานี่ก็มาฝันเมื่อคืนนี่ แต่ว่าพ่อฝันช่วงนี้ว่ามัน มันเข้าอยู่เด้ซ่านเว้าให้ฟังกันจังไปบ้านเก่า
ฝันเขามาหลายงวดแล้วเนาะ
มันต้อง เออ
บ่แม่นสองงวดหรือสามงวดติดฮะฝันเนี่ย
สองสามงวดแล้ว
อันในความฝันเนาะนะคะ งวดนี้พ่อตีว่าจังไดบานนี่
วันนี้พ่อมัน
ให้เอาตัวใดเลขฝัน
มันเข้านำกันกับธูปนี่พ่อก็สิ
ค่ะ
แต่ว่าคันตีว่าอั่นห้องน่ะมันเป็นสี่เนาะ
ครับ
ห้องเป็นสี่
มันมีเด็กน้อยนำเนี่ย
เด็กน้อยเป็นหนึ่ง
เล็กหน่อยเป็นหนึ่ง
แล้วก็ศูนย์
ศูนย์ก็เป็นศูนย์ค่ะ
แล้ววันนี้รู้จักบักน้ำบ่
น้ำพิรพัฒน์
หมากน้ำมาบ่บักน้ำ
<laughs>
หมากน้ำมันสิเป็นเป็นเครือเป็นต้นไหม
โอ
บักบัวบักงามว่าไง
้เป็นผลไม้เป็นแนว
รู้จักอยู่
เออมัน
กิน
เป็นหมากใหญ่ๆจังซี่
ค่ะพ่อ
แต่ว่าอยู่อยู่บ้านเก่ามันมีอยู่
โอ้หูจักอยู่ครับ
กับอยู่อั่นอยู่อั่นโรงพยาบาลน้ำมนต์
ค่ะพ่อ
มีหมากน้ำมันกินบ่ได้ดอกมันกินบ่ได้หมากน้ำนี่
รู้จักอยู่บักน้ำนั่น เจ๊ต่างพัดเบิ้งแต่น้ำพี่ละพัด
มันฉิว <laughs> มันสิเป็นหน่วยเป็นหน่วยพ่อเห็นวางอยู่ขี้ดินไหม
ค่ะ
มันก็สิเกี่ยวแก่กับศูนย์อยู่นั่น
อืม
อ้าวคันว่าเป็นหน่วย
ก็ได้
เพราะว่ามันเป็นหน่วยกลมมันบ่
แม่น
บ่แม่นหน่วยยาว
คือกันกับฝันเห็นต่อแหล้วเพราะว่ามันต้องเป็น
อื ม
ศูนย์ว่าแม่นอีหลีว่ะ
อืม
อ๋อถ้าตอนนี้ก็ตีเป็นศูนย์เนาะเพราะว่ามันเป็นหั่งเป็นกลม
เออนั่นล่ะ
อันนี้ก็บักน้ำบักน้ำกลมๆพี่น้อง
เพราะนั้นมันก็ออกเจ็ดศูนย์อยู่นี่
ค่ะ
หากบ่ได้จับเจ็ดศูนย์ให้แต่ว่า เลขกันสี่ตัวก็ให้สองห้าขีดศูนย์อยู่
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นเลขความฝันบ่ครับ อันนี้เป็นเลขความฝัน
อันนี้ความฝันนี่ฟังซื่อๆนี่
ครับอ๋อบอกความฝันให้ฟัง
แต่ว่าเลขเก่ากันเลขอันนั้นก็เอาอันเก่านั่นแหม
ครับเลขสูตร
สรุป ความฝันนี่คุณพ่อตามที่พ่อฝันเมื่อกี้เนาะก็มีบักหน้ามีเด็กหน่อยมีห้อง
คัน
มีอายุแม่ ตี
แม่น
ตีเลขใส่กันให้แน่
ก็
ตัวใด
เอาหกสองหกสองกับหกศูนย์นี่แหล้ว
หกสองหกศูนย์สามตัว
หก หกสองหกศูนย์ถ้าสามตัวเดียวพ่อ
ถ้าสามตัวกัน มันเป็นหนึ่งเข้ามานำ
ค่ะ
เพราะมันมีเด็กน้อยนำ กับอันสี่มุมนั่นก็ ตีสองชุดมันเข้าไป
ค่ะ
ครับ
ไป สี่หนึ่งศูนย์ที่ก็ได้
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
เออ
มายากที่หนึ่ง
อ๋อ
อันอันตัวตัวพ่อตีที่แรกเด้นี่
ศูนย์เนาะ <laughs> ค่ะ
ตีอันนี้ว่าปันนินห้องนั่น
ค่ะ
ตีเล็กน้อยใส่น้ำน่ะมัน
จับวินวินนะเนาะครับ
ค่ะ
เลยเลยตีว่าสี่หนึ่งศูนย์
เนาะ
งวดที่แล้วยายลี่ซื้อหนึ่งศูนย์ว่า
อาจจะเป็นหนึ่งสี่ศูนย์ก็ได้
มัน
เขาเลยงวดนี้มันสิ
เนาะครับเนาะ
มันก็
มาบ่
มันก็เข้ากับเลขกันที่ให้ไปสี่ตัว
ค่ะ
ว่าสิวงกลมให้อีกอยู่เด้
อื
ค่ะ
หนึ่งศูนย์นั่น
ม
อืม สี่หนึ่งศูนย์ตีพ่อ เนาะพิจารณา
สี่หนึ่งศูนย์กับใบ กับหกนี่ล่ะหก
หกศูนย์นะครับเนาะ
หกหกหยังหกหนึ่งศูนย์บ่
หกหนึ่งศูนย์
หกหก หกกัน
หกสองศูนย์
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สองหกศูนย์นี่
อื
มันเข้ากันกับเลขธูปฝันเกี่ยวกับแม่น่ะ
ม ครับผม
เลขทูบตัวใดก็พ่อจุดว่า
เลขธูปมันได้ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสองเลขทูบศูนย์
แต่ว่ากันเขาตีกันไปวิ่งกับสองหกศูนย์ไหม
อืม
ถ้าถ้าจับสองตัวก็คือหกศูนย์หก
อืม
ค่ะ
สอง
ครับ
อันนี้เป็นความฝันเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ตีเลขความฝันฝันคืนวันพระ
อืม
แม่นเมื่อฝันเมื่อคืนนี้แต่ว่าคืนวันพระพ่อจุดธูป
ค่ะ อ๋อ จุดธูปวันพระ จุดธูปวันพระ
แม่น
แต่ฝันฝันหลังจากวันพระ
แต่งวดมื้อนึงมันเข้าแต่สี่เนาะมันมันได้ศูนย์สี่สี่มันเข้าสี่อยู่งวดนี้
เลขสูตรได้ฮะเนี่ยพ่อเอาตัวเก่าบ่คะให้จะได้
เลขศูนย์พ่อตัวเก่านั่นล่ะ
ตัวใดแน่ตัวเก่า
ตัวเก่ามันก็มีหยังไงหนึ่งสองแปดศูนย์บ่
เบิ่งตัวเก่าก่อน
หนึ่งสองแปดศูนย์แต่ว่ามันจับคู่ได้คือกัน
อืม
หนึ่งสองก็จับคู่ได้
ครับ
ค่ะ
แปดศูนย์ก็จับคู่ได้คือกันแต่ว่าจับไปแล้วแต่ว่ายังหนึ่งสองกับกับกันแปดหนึ่งนะ
เดี๋ยวเปิดเบิ่ง
อืม
เพราะว่า
หนึ่งสองกับ
เพราะว่าบางคนอาจจะบ่จับเพราะว่าการเทียมหนึ่งมาแหมมันฝันมันมาฝันเกี่ยวกับมีเด็กน้อยนำแหม
ค่ะ ค่ะ
คาคานแต่ว่าสิบแปดนี่คือสิบ่เป็นถ้าเป็นก็เป็นแปดหนึ่ง
อื ม เดี๋ยวเอาตัวเลขเก่า
นี่ เออแปดหนึ่งสองตัวท้าย
ตอนเลขสรุปความฝันนี่คุณพ่อให้เป็นหนึ่งสี่ศูนย์บอก
หนึ่งเออตีไปไหนก็ได้สามตัวนั่น
เลขสูตรมันจะมีศูนย์สองศูนย์แปดแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ขีดไว้เป็นโรคฝันกับสูตรไปเอาไปร่วม
มันก็สิได้นำเพิ่นจักเทื่อเพิ่น
หนึ่งแปดนะ
ฮะ
สิบอกผู้ใด
เอามันก็บอกออก YouTube อยู่นั่นเด้
เอาแปดหนึ่งนะ
เพิ่นย่ำบอกถือเพิ่นถือเพิ่นจังบอกสู่ว่าแรงหั่ง
น่ะ
เขาให้เบิ่งให้เพิ่นให้เบิ่งทาง
ที่ยังเพิ่นถือเพิ่นบอก
เจ้าของฝันบ่ได้เจ้าของ
YouTube ตัวคุณแม่
อืม
เพราะว่าบอกเพิ่นว่า
ว้ายเป็นตาหน่ายตัวมันบ่ฝันบ่หยังแน่
อ๋อเพิ่นพอเพิ่นเพิ่มเติมให้นะคะ ก็คือต้องกลับศูนย์สองสองศูนย์
มีแค่หนึ่ง
อ๋อ
ย่างไปถือว่าแค่ย่างไปหาอยู่
นี่ป่ะพ่อ เดี๋ยว
ก็คือแบบว่า
เอฟซีเบิ่งกัน
อืม
ว่าคนที่เอาเก่งว่า
เอาพี่น้องเบิ่งเอาเด้ออันนี้ป่ะพ่อ
แม่น
อันนี้สรุปตัวเลขนะคะ ของคุณพ่ออุดมนะคะ อันความฝันนี่สิมีหกสองหกศูนย์สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์หกสองนะพ่อเนาะ
เออ
เอ่อชุดบนนี่สิเป็นความฝันนะคะ ตีความฝันนะคะ แต่ว่าชุดล่างนี่สิเกี่ยวกับเลขสูตร
เลข
เลขสูตรสิมีอยู่หนึ่งสองหนึ่งแปดศูนย์แปดแล้วก็
เลขกัน เออ
ศูนย์สองนะคะ ตัวที่กลับนี่จะมีหนึ่งแปดแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์แปดและแปดศูนย์ค่ะพี่น้อง
อะไรเลขว่าออกถือเก็บยาก
อันนี้มันเป็นเลขธูปเด้อนี่นะเลขธูปนำเด้อนี่
อ๋อเลขถูก
เนี่ย
อ๋อเลขถูกมันตรงกับเลขถูกเลยวะพ่อ
เออแต่ว่าพอตีใส่
อื
แม่มันถือกับเลขธูปนี่
ม เลขถูกกับอายุคุณแม่ตรงกัน
ศูนย์หกสองสองหกศูนย์แม่น
ค่ะ
เอา
เลขสูตรก็เลขฝันมันสั่ง
พ่อก็ศูนย์ เมื่อ
อ๋อพ่อกับอารมณ์บดี
คืนนี่
แม่น
ศูนย์แห้ง
หนึ่งสอง
แม่น
เขียนที่ไหน
ตอนแรกก็สองหกศูนย์
คิดว่าศูนย์สิมา
อธิบายเป็นฟังอันเป็นเลขความฝัน
พ่อว่าศูนย์มาอยู่แล้วศูนย์
ศูนย์หกสองค่ะท่านผู้ชม
ของอย่าง
อืม
เป็นเลขสูตรนะ
อาแคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะท่านผู้ชมค่ะผู้ใดเข้ามาลองพิจารณาเบิ่งนะคะ
เลขสูตรมันคำนวณไม่ตรงกับเลขฝันมันยังหกสอง
ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง
เขียนสับ
เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ